สวัสดีค่ะติวเตอร์พี่เกดจากจุฬาติวเตอร์นะคะติวเตอร์พี่เกดนะคะก็จบปริญญาตรีนะคะจากอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ปริญญาโทนะคะจบจาก Mälardalen University นะคะประเทศสวีเดนค่ะวันนี้นะคะติวเตอร์พี่เกดจะมาแนะนำวิชาสอบภาษาอังกฤษที่ popular มากๆเลยนะคะนั่นก็คือวิชา CU-TEP นั่นเองค่ะ CU-TEP นะคะย่อมาจากอะไรนะคะ CU-TEP นะคะคือจุฬาลงกรณ์ University Test of English Proficiency ค่ะตัวย่อคือ CU-TEP นะคะเป็นการสอบวัดระดับการใช้ภาษาอังกฤษทั้งฟังพูดอ่านเขียนนะคะจัดสอบโดยสถาบันภาษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ถามว่า CU-TEP ใช้สอบทำไมคะ CU-TEP เนี่ยเราใช้สอบเพื่อใช้สมัครเรียนปริญญาตรีถึงปริญญาเอกเลยนะคะที่หลักสูตรทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าหลักสูตรนานาชาตินั่นเองนะคะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะรวมถึงนิสิตปีหนึ่งของจุฬานะคะก็จะใช้สอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถภาษาอังกฤษของตัวเองด้วยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ถามว่าข้อสอบ CU-TEP เนี่ยมีทั้งหมดกี่ part นะคะเราจะแยกส่วนกันดังนี้ค่ะเราจะมีปัจจุบันนะคะเราจะมีข้อสอบ CU-TEP แบบปกติและก็ข้อสอบ CU-TEP แบบ e-testing ค่ะเรามาดูในส่วนของ part ข้อสอบ CU-TEP และ CU-TEP e-testing นะจะมีด้วยกันทั้งหมด3 part นะคะนั่นก็คือ listening 30 ข้อ 30 นาที reading 60 ข้อ 70 นาที writing 30 ข้อ 30 นาที ซึ่ง writing part เนี้ยไม่ใช่เป็นการเขียนนะคะ แต่จะเป็นข้อสอบเหมือนกับให้หา error identification ค่ะ โดยที่ 3 part นี้คะแนนรวมทั้งหมดคือ 120 คะแนนค่ะ สำหรับอันที่ 2 ก็จะเป็น part CU-TEP และพ่วง speaking ด้วยนะคะ หรือว่า CU-TEP e-package นั่นเองค่ะ ซึ่ง CU-TEP ที่พ่วง speaking เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 4 part นั่นเอง เราก็จะแบ่งเป็น listening นะคะ 30 ข้อ 30 นาที reading 60 ข้อ 70 นาที และ writing 30 ข้อ 30 นาที part สุดท้ายนั่นคือ speaking ที่พ่วงขึ้นมานั่นเอง คือมีด้วยกัน 3 ข้อ ข้อละ 10 คะแนน เป็นการพูดแบบสดสนทนาจริงๆนะคะ รวมทั้งก้อนนะคะของ CU-TEP Speaking ด้วยหรือว่าที่เราเรียกว่า CU-TEP e-package เนี่ยคือ 150 คะแนนค่ะ ทีนี้ถามว่า CU-TEP เนี่ยควรได้กี่คะแนน มันก็จะมีเกณฑ์ขั้นต่ำของแต่ละคณะเนี่ยระบุไว้อยู่นะคะ แต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยสำหรับหลักสูตรปริญญาตรีแล้วก็อินเตอร์เนี่ยคะแนนขั้นต่ำสำหรับไอการสอบ CU-TEP ปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ 80 คะแนนจนถึง 104 คะแนน ให้เราตั้งต้นไว้เลยว่า ถ้าเราอยากเรียนภาคปกติภาษาไทยเนี่ย 80 คะแนนเราต้องได้ละ แต่ถ้าเราอยากจะเรียนอินเตอร์ 100 คะแนน up ขึ้นไปเราจะต้องมีนะคะสำหรับข้อสอบ CU-TEP ตัวอย่างเช่นนะคะ เราต้องมาดูเงื่อนไขด้วยนะคะว่าข้อสอบที่เราจะต้องสอบเนี่ยจะต้องมี speaking พ่วงด้วยไหม หรือจะเป็นข้อสอบ CU-TEP แบบที่ไม่มี speaking ได้ เพราะแต่ละคณะ requirement ไม่เหมือนกันนะคะ ต้องไปดู เราดูตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเราจะเรียนวิศวะอินเตอร์เนี่ย เราควรจะต้องได้ 80 คะแนน จากคะแนนเต็ม 120 นี่คือสำหรับ CU-TEP ที่เป็นไม่มี speaking นะคะ แต่ถ้าเราจะต้องเรียน BBA นะคะ BBA จุฬาอินเตอร์นะคะ เราจะต้องสอบแบบมี speaking ด้วย และจะต้องได้คะแนน 101 คะแนนขึ้นไปนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์สมัครเรียนนะคะ การสมัครสอบ CU-TEP นะคะ ถามว่าสมัครสอบอย่างไรค่ะ CU-TEP เนี่ยเราก็จะสมัครสอบผ่านเว็บไซต์ของศูนย์ทดสอบวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ หรือเว็บไซต์คือ www.atc.chula.ac.th นั่นเอง เราสมัครสอบตรวจสอบสถานที่สอบ แจ้งชำระเงินดูข้อมูลในระบบเนี่ยในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ สถานที่สอบเนี่ยเราจะรู้ 1 สัปดาห์ก่อนวันสอบนะคะ และสนามสอบเนี่ยแน่นอนว่าเป็นข้อสอบของทางจุฬาใช่ไหมคะ สนามสอบก็จะเป็นตึกต่างๆนะคะ ในคณะของจุฬานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงระยะเวลาที่เราสอบนั้นเนี่ยตึกไหนว่างนะคะ สำหรับค่าสมัครสอบนะคะ ถ้าเป็น CU-TEP แบบธรรมดานะคะ ค่าสมัครสอบจะอยู่ที่ 900 บาท และถ้าเพิ่ม speaking ด้วยเนี่ยก็จะเป็น 2,000 บาท เพราะฉะนั้นรวมค่าสอบแบบ CU-TEP ธรรมดาบวก speaking ก็จะเป็น 2,900 บาท แต่หากเป็น e-testing ทำกับระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็น 2,500 บาท แต่ถ้าเราสอบแบบ e-testing แล้วเพิ่ม speaking ด้วยเนี่ยค่าสอบก็จะพุ่งเป็น 4,000 บาทค่ะ ผลคะแนนสอบนะคะสำหรับผลคะแนนสอบ CU-TEP เนี่ยเราก็จะดูผลได้ในเว็บไซต์นะคะ 2 สัปดาห์หลังจากที่เราสอบเสร็จค่ะ ทีนี้สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจคอร์ส CU-TEP นะคะ ที่สถาบันจุฬาติวเตอร์นะคะ เรามีคอร์สออนไลน์นะคะ สามารถสมัครเรียนได้เลยค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์ CU-TEP สอนโดยครูพี่เกดเองนะคะ หรือว่านอกจากนี้ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ เราอยากเรียนตัวต่อตัว เราก็จะมีทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะ ให้เลือกเรียนได้ตามสะดวก สามารถติดต่อเพิ่มเติมมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่แอปสีเขียว @จุฬาติวเตอร์นะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ CU-TEP ได้เลยค่ะ และยังไงพบกันนะคะขอบคุณค่ะ